สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเนาะสมองสบอน เลาะป่าคือเก่าพี่น้องมันหาเห็ดสำหรับปี ไปรุ่นน้ำกันว่าสิมีหรือบ่มีพี่น้องพี่น้อง สาวการ์ตูนยังหาอยู่ทั้งหมด หาแต่เห็ดตื่นมาเนี่ยเดือนสิบเอ็ดยังหาเห็ดอยู่
บ่นะเฮาก็มานี่
นี่พี่น้องพอ พอเห็ดแล้วพี่น้องไอ้นี่ เห็ดเห็ดแดงเห็ดแดงพี่น้อง นี่พออีกแล้วพี่น้อง สามดอกล้วน
ไปจังไดจ้ะ
นี่พี่น้อง พออีกแล้วพี่น้องเห็ดนะ เห็ดคือเก่าพี่น้องไอ้นี่อืม เห็ดยังเห็ดพี่เบื่อไปจัก พี่น้อง กินคือเก่าเห็ดพี่เบื่อก็เอาคือเก่า
เบื่อคนบ่ได้เบื่อเนาะ ข่อยแห้ง
โอ้โหเห็ดเพิ่น นั่นน่ะก็ยังเอาเนาะพี่น้องเลย
ห่วยเอาเบิดเนาะพี่น้อง
คือหน้าตาคือหยัง
บายดีพี่น้อง
พี่น้องพออีกแล้วพี่น้อง
ก็บอนละดอก
จูบมันพี่น้องเอ้ย เห็ดคา เห็ดหาด ครับแม่น
เขี่ยหาผักลาย วันนั้นแหละเขาละว่ากูมาก่อนนั่นเขาเอาเบิดแล้วเห็นเขี่ยนะ แต่เขาบอกกัน
นี่ก็ได้ดอกหนึ่ง ได้ดอกหนึ่งดอกละเน่า เห็ดแดงเห็ดดิน เห็ดดินเห็ดดิน
หาเฮ็ดก็ยากเสียเนาะ
ลำบากดิ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ได้จากดอกนะ
เมื่อยกูมือนี่เน่าๆดำๆนี่ เห็นเห็น
นี่โอ้ยเอาพี่น้องมันเถาแห้งเอาให้แดกก่อนพี่น้องสามดอกสี่ดอก
ใจ
มันสองดอกเนี่ย คำมาสองกับสามเนี่ยสองดอกพี่น้องนี่นี่ หมุนเลยเห็ดแห้งเลย
เฮ็ดนี่เฮ้ยเนี่ย
อ๋อพี่น้องหลายดอกเติม สันเคียเห็นอย่าเคียแห้งไหม
เอาเขาสิหูว่าเฮ็ดเจ้าอีหยังเฮ้ย
โอ้ยบอกใครว่าอย่าเคียแห้งก็บอกอยู่
เขาสิจักตีกันเห็นไหม
บอกเห็นเห็ดแดงเห็ดแดง
ฮะ เฮ็ดหยังก็เก็บมาเบิ่ง
เห็ดแดงพี่น้องสี่ดอก
พี่ได้ให้ดอกนี่ทั้งนึงอ่ะ
โอ้
ถ้าผัวเนี่ยป่าเด้อเจ้าน่ะ
เห็ดนี่ล่ะ
เอาเฮ็ด
นี่พี่น้อง
พอเฮ็ด
อ้าตัวมันก็งามเลยเนี่ย
เคลียร์มึงดูหมูมันน่ะ
กูชูดอยู่เนี่ยโอ้เห็ดแดงแท้พี่น้อง
จูดเลย
กูจูดคือเนี่ย
มาหาหมูมันอีก
เคลียร์เคลียร์พี่น้อง
เฮ็ดแดงก็แซ่บคือกันเด้อสิว่า
โอ้เห็ดแดงน้ำแซ่บ น้ำลายนะ พอเห็ดเผึ่งพี่น้องเห็ดเผึ่งเทา เห็ดเผึ่งเทาเลยพี่น้อง โอ้ยจะมันเป็นไข่เบาดอกเห็ดเผึ่ง ป่านี่มันจะมีเห็ดแดงเนาะ นั่นพี่น้องเห็ดเป็นเอาเห็ดวาย
เฮ็ดบ่แซ่บ
จึงนี้เครื่องตาเลยพี่น้องก็เห็ดนะ
เฮ็ดบ่แซ่บเพิ่นนี่พี่น้อง เพิ่นมักอิหยังซั่นน่ะ มันได้
เห็ด
น่ะ
ไปได้เห็ดเผือกเลยพี่น้อง
อืม
งามมันดอกนี่ให้ฟูอยู่
สวยๆงาม
ต้องไปไหว้เด้อเห็ดนี่
ๆงามคือคนเก็บพี่น้องเอ้ย
คนลายก็ยาไปว่าไฟก็เผากันนะมันบ่ได้อือ
ไฟกับฟ้าได้ยินเสียงคนแล้วก็ฟ้าน้ำคนเนาะ
ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ ก็เลยบ่ได้เห็ดนี่
จะคู่เอาสิ
พอแล้วพี่น้อง เห็ดดิน มันเอียงวะ งามอยู่เลยพี่น้องเลยนี่ อาจจะเอาว่าตีนเมื่อกี้นี่
เอาละวะ
อืม นี่พี่น้องพ่อเห็ดแดงพี่น้องหมูหนึ่งไม้นี่พี่น้องงามเลยจนพูนพี่น้องนี่
เฮ็ดอันนี้เจ้ายาเอาเลยเนาะ
อ่าตัว พี่น้องลายลายลาย
เลยเนาะ
ฮะ
ยาแล้วเอาเลยเฮ็ดอันนี้
ยักมาเอาเห็ดแดงนี่เฮ้ย อ่าตัวลายจะเห็นเยอะ
เนี่ยเลย
มีจุดงาม
ตาบอดโอ้ย
อ่าพี่น้อง
อ๋อพูนดอกหนึ่งพูนพูน
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน ประมาณแล้วพี่น้องเอ้ยเขาบ่เอาเขาจะบ่อยากกินเขาเอาก็ได้
เขาบ่เอาเขาบ่เห็นพี่น้อง
เขาห้าไว้โพดเห็ดอันนี้มันดอกน้อยไปนะบุบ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 ไปเนาะ พอแล้วพี่น้อง
เบิดนี่เบิดละ
หมดแล้วหมดแล้วนั่นได้ดอกหนึ่งนั่นเห็ดแล้วพี่น้อง
ใส่ ในพ่นมันไม่ไปตกตา
เอาก่อน บ่บ่อยากได้เห็ดปลูกตาเห็ดแดงครับพ่อ
ได้เลย
เห็ดแดงพ่อนายใช้ดอกหนึ่งจะเห็นนะ
โอ้ตั้งแต่แดงแดงนั่นไป
หาน้ำกันพี่น้องซอยหาน้ำกันเด้อ เออแม่นอีหลี
เน่าเลยจ้ะ
บ่เน่าบ่เน่าเฮ้ย
มันเห็นไก่
บ่เว้ยดอกว่าไงนี่
เฮ็ดยังสักเป็นขาวๆมีแต่ตัวว่าเฮ็ดไปเลยเลย
อืม อ้าวมันก็อยากเฒ่าอยู่ก็ยามันล่างก่อน สีเต็มตาเนี่ย ปล่อยเลยพี่น้องเฮ็ดไว้ พอแล้วพอแล้ว อืมเฮ็ดดินพี่น้อง มานแล้วบ่นี่ น้องนี่ สองดอกก็ดอกนั่นนี่พี่น้องเอ้ย
อยากกินน้ำหอย
หอยกินน้ำข้นข้นกินน้ำหอย ญาติเอาน้ำหอยพี่น้องเอ้ย หอยกินก่อนคนกินน้ำลัง มันอึดก็เลยเอาญาติเอาน้ำหอย พี่น้องพออีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยขอละก้ม
พอแล้ว
เก็บแล้ว
งามวันนี้
เนี่ยเขาก้มแล้วคนนี้ก้ม
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย อืม งามผู้คนหาแหละ
เขายากง่ายเลย
นี่จริงหนึ่งพี่น้อง
ที่สั่งกาบอกมาคือปัญหา
อ๋อพระเจ้าเนาะ เงินข่อย นี่พี่น้อง เรือเฟื่อเราเห็ดซ้ำนี่นะพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดหาดพี่น้องอืม
ได้จะทำอะไร
ดอกน้อยๆนี่แน่พี่น้องเอ้ย กินเป็นที่กันได้ดอกน้อยๆนี่ก็
เฮ็ดดอกน้อยๆนี่
ดอกมันสั้นใหญ่นี่พี่น้องนี่
หน่อยคือคนเก็บ ดีดู
โอ้ดอกหนึ่งงามหมดเลย
โอ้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 นางยังเยอะเลย
คอยจี้จ้ะ ไม่ใช่จะเห็นไม่ใช่จะวันเฮ้ย
เด้เงาจิกตัวไหนพูนดอกน้อย
แมน
ดอกเดียวนี่
ตัวอะไรดอกจะเอาไปแล้วเนาะแสดงว่า
เก็บหมดเลย
อืมพี่ช่างข่อยพี่เฮ้ย ช่างข่อยก็มีอยู่ดอกน้อยดอกน้อยท่านนี่ ทั้งปลาไม้ตัวนี้ เห็นบ่ สี่หาดอก นี่ ดอกปลาเปล็ดนี่
ยังน้อยๆนึงเนาะ
มันกำลังออกเนาะเห็นอันเนาะ
อืม น้อยๆแน่ๆนั่น
น้อยเนาะ
อืมน่าเอาเลย
เป็นกระติ่ง นั่นแหละเป็นยัง อ่าพี่น้องเห็ดเห็ดดิน
เห็ดอะไรเห็ดดิน
เห็ดอยู่ที่ดินเนาะเนาะ
เห็ดหยังก็เห็ดดินเบิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะว่าเลยเห็ดดิน
อืม
เห็ดขาว
อืม
เก็บแล้วเลย
เก็บแล้วหมดแล้วพี่น้องนี่ยังอยู่นี่ดอกนึง ดอกน้อยๆแน่นฟ้ากระติ่งมันเนาะ ปลาปลาเห็ดปวก
ลายลายในแดงนี่คืออยู่ทาง
กำลังออกเห็ดเนาะ ดูพี่น้อง
ใจมันยังอยากไปต่อหาการมันไม่แห้งย่างเลย
ลายเลยรอพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพอแล้วเห็ดหาด เห็ดหาด
เอาแต่ดอกขึ้น
ตีนบ่เด้อ
อืม
กินบ่ได้ตีนนะ
กินได้คือกันหาแล้ว
บ่
อันนี้ตัวมาขึ้นเลย โอ้มุนบ่ได้ เก็บแห้งแท้ๆ
นั่นนี่ดอกหนึ่ง
ดูนะเห็นนี่
นั่นดอกหนึ่ง
อันนี้เขาดอกนะมันแก่บ่
อืมเข่า
คุณน้าผมเปิดเบิ่งดู
อืม ผึ่งใหญ่ แต่ว่าสีมันงามเลย นี่ เสียมันอยาก เน่าเลย เห็ดยัง
ค่อยเนาะ
เห็ดผึ่ง งามเลยพี่น้องเอ้ยจุ่มรับชวบอยู่
เดี๋ยวเกี่ยวเขาแล้วนี่คอยก็สิตัดลงเต่าคือกัน
ไม่ใช่เลย
ไอ้เพิ่ง
ไม่ใช่อืม งามเลย
มาทุกคนอีกแล้ว คือกัน สิตัดกองไว้
ออกในคมอ่ะ
จกลงไปคืองอดตอดมือได้ไหมเนาะ ตอดมือแป้วสิหายบากวากนะ
พอเลยพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ดแดง มาเห็ดดิน ดอกงามๆ ไปหู้แล้วแล้วคอยนะเจ้าวันนะ ทางไปน้องเมฆนะ เห็ดหาดก็พี่น้อง เห็ดหาดเห็ดหาด โหมีนี่แล้วมันเราเอามานะนี่แล้วดอกนี่แล้ว อืมก็จะว่าอยู่เทิงอยู่เทิงไสคือหยังวะ พี่น้องพอเห็ดคาเลยพี่น้องดอกหนึง
มันบ่เมื่อยบ่เมื่อยเด้
นี่ งามเลย
กินอยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดกินอยู่นี่ มันเน่าหมดอ่ะ
บ่บ่บ่เฮ็ดกินอันนั้นอย่าเอามา
นี่
บ่แม่นบ่แม่นเห็ดพี่เอาแต่เห็ดหาดพี่น้องเอาหมดนี่เห็ดหาดกะ
เฮ็ดหยังก็เอาบดบริโล
บ่ได้เหลือ
มันเต็มกระตาเมื่อคือเอาคนพุ
บ่ได้โลบ่เล่บ่ อืมแม่นบ่ล่ะกะ
แม่นเห็นบ่บักใหญ่เลย
อืม
เห็ดเพาะพี่น้อง พูน
ตายอีหลี
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
เออมันออกแล้วนี่เนาะ เอออันนั้นก็แม่นเออแม่นเออฟ้าเด้อ
เขาพอเนอะนี่
เฒ่าบ่นะ
เขา นั่น
แตกโพเพโพเพอยู่
อือ พอนขึ้น
สิได้เด้
ไม่ได้
พี่น้อง เห็ดเพาะพายพี่น้องเอ้ย ดอกเดียว เห็นดอกเดียวเนาะ อืม หลายดอกก็บ่มีแล้วดอกเดียวนะ เจ้าก็หาเบิ่ง
ตัดเอาเบิดหน่อยแม่เขาบ่ได้
เมื่อเมื่อบาดนี้
ได้เฮ็ดหาแต่นี่
อืมเฮ็ดหาหลายเลยเขาคือบ่เอา
โอ้ยเราบ่อยาก
อืม
ปลามันยังบ่เก็บมีแต่ข่อยนี่ละเก็บ
ไปแม่ทวันนะ
อืม
อืมรับกินเห็ดหาด
อืม
ดีจ้ะ เอาเอา เกือบมายังมาเอาอยู่หน้าอยู่ เป็นยังเฮ็ดกับข้าวตัวนั้นนะ
ที่กระเดือน
บ่เข้าเขาในสองโมงกว่าเลยเกือบสามโมงเช้าเลย
ลูกข่อยก็บ่ได้กินข้าวเป็นเวลาจักเทื่อเนาะ
อืม
โอ้ เด้
โศกหมดแล้วท่านนี่
โหดละ
มือมือมือ นี่พี่น้องเฮ็ดเฮาผลงานเฮานี่เต็มตา ถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องไปแล้วพี่น้อง หากินข้าวก่อนพี่น้องบ๊ายบาย ล้างล้างเห็ดพี่น้อง หลังจากหามาเขาก็จะล้างแกงกิน เต็มกระซ้ำเห็ดก็ หลายโพดโพ
บ่หลายดอกบ่อิ่มซะนะ
มีแต่สมาพีน่ะ
เฮ็ดนะ
เห็ดเห็ดไข่หินเนาะ บ่ค่อยเอานั่นแม่นบ่
ที่ข่อยนี่เอาดอก
บ่
สองดอกนี่ข่อยเอาเบิดนี่
ตำป่น
ตำป่นกิ จะเก็บอีหยังดำคือคือคือคนเก็บนี่อุ๊
เฮ็ด เห็ดก็จะมันสะอาดพี่น้องเอ้ย จะมีแต่ยังยาเห็ดก็
อ๋อเฮ็ดเก็บมาแตะดินนะ มาล้างเดี๋ยวมันก็สะอาดนะ พอได้ก็ค่อยสิกินทีนี้ กินแต่เฮ็ดนาที่บานบ่ล่ะ
เห็ดยังออกอยู่พี่น้องไอ้เดือนนี้ก็ปกติเดือนนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้ว เห็ดยังออกสนั่นนะ คนบ่หาเขาจะเกี่ยวข้าว เลยเน่าหมด
ที่ลงขนาด เอาเอาลงไว้เอาลงร้านก็ทางบ่ได้จ้ะ
เจ้าคือเอาลงกระดอกแท้
น้อย
กระซ้ำเนาะไอ้เพิ่นยังเอาลงเอาลงเนาะ
บ่ได้เอาคำสาปใหญ่มาใส่
ซ้ำใหญ่เขาๆใหญ่อยู่ในหลุมนะซักผ้านะพอดี
นั่นเด้ งุ้มเข่าหั่นเด้
อืมกลับมาแม่น
จกมามาก็ได้ เฮ็ดเอียง หาดคมเนี่ย
ด่างเห็ดพี่น้อง อืมพี่น้อง เต็มกระซ้ำเลย
เฮ็ดหาดคม
เฮ็ดหานคมหึ่นๆเนาะ
ขึ้น
บ่ต้องเอาติ
เอาคือเก่าแล้วผลกันหลายอย่างจังแซ่บ
บ่
แกงแต่เฮ็ดหวานๆก็บ่แซ่บเลย
มาล้างเห็ดนำกันได้อพี่น้องลายกระโดดนี่
บ่ซอยดอกเนาะล้าง เฮ็ดขี้ลายนี่
มันลายโพด ล้างบ่ไหวดอก สิถิ่มน้ำอยู่
ไว้คือเก่าบ่ได้ทิ้งผูกเต็มอยู่
ถิ่มน้ำพี่น้องเอ้ย
ทั้งเทิงก็ยังเต็มอยู่ ถ้าจะเห็นได้เอาโพดเอาโพด แกงกิน
หลังจากเขาหามาเขาก็มาล้างบัดนี้พี่น้อง
ล้างเฮ็ดหยังแกงกินรสเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นแยะขี้ดิน
บ่แย่ดอกสมปีอ่ะมียังนะบัด
เห็ดสมปีคือกินได้เนาะ
อ่ะ
ล้างเยอะนี่คือเฮ็ดเละๆๆๆ
เอาก็ค่อย
บ่
คิดวิธีตัวเบา คันจุ่มลงเบิดหันมันก็มันว่าโอ๊ยขาก็จังค่อยปาดอยู่
คือบ่ได้ล้างบ่นี่ นี่พี่น้อง เฮ็ดเกลือบ่ต้องบ่ยากใส่เกลือเข้มโลด เฮ็ดเกลือเนาะ
ใส่คือเก่า
เอ้าเฮ็ดเกลือเฮ้ย เฮ็ดผึ้งเฒ่า
นี่เฮ็ดอันนี้ก็ยังมีอยู่
เฮ็ดปวกตาบ
ตกตาบ
ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย ขาวจนพูนอยู่
โอ๊ยจักสินั่งอะไรบ่มีท่านั่ง
เฮ็ด เฮ็ดไข่ก็มีพี่น้องเอ้ยอืม ไข่งามๆโลด ดอกให้งามแล้วไผได้เฮ็ดไข่นี่เนาะมันบ่จ่อยจ้ะเนาะ
ค่อยได้ดอกนึงนี่นั่นเด้บ่ตุ
นี่พี่น้อง งามบ่เลยตัวนี้
ปัวกินนั่นเด้
กายนั้นปลาจ้อยจุ่มๆนี่
อืม
นั่นก็แม่เนาะ
อืมต้องไป
โอ้รับไปเอา
ล่างไปห้าแยกออกไว้ต่ำกินเนาะเห็ดปวก
นี่พี่น้อง เฮ็ดปวกงามๆ
เนาะ เห็ดไข่
ใช่พี่น้องเฮ็ดไข่พี่น้องนี่ว้าโตสวย
เห็ดอันนี้ก็ปนกันเอาไว้ต่ำ
บ่
เจ
เซ่ติ เดี๋ยวล้างเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องล้างแล้วแล้วเต็มสะซ้ำพี่น้อง ลอยลีรอ
นี่กันแล้ว
สิหนึ่งกินมื้อแรงพี่น้อง